สวัสดีครับ วันนี้สาระพันธุ์ไม้ จะพาเพื่อนๆมาดู ต้นส้านชวานะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ บางคนเพื่อนๆบางคนไม่รู้จักต้นส้านชวาเป็นยังไงครับ ลักษณะของเขานะครับ เพื่อนๆมาดูใบเขาครับ นี่ครับใบสวยเขียวสวยมากครับ สีสดนะครับ เป็นไม้ยืนต้นนะครับเพื่อนๆสูงได้ สามถึงสี่ เมตรเลยนะครับเพื่อนๆตรงนี้เป็นไม้ยืนต้นให้ร่มเงานะครับ ปลูกในบ้านให้ร่มเงานะเพื่อนๆอันนี้ปลูกที่บ้านนะครับ อันนี้เป็นกิ่ง ตอนนะครับ ออกดอกแล้วครับเพื่อนๆนี่ครับ ลูกนี้ตัวนี้ออกดอกแล้วนะครับ ดอกเขาจะเป็นสีขาวครับ ข้างในจะ เป็นสีออกแดงๆน้ำตาลน้ำตาลนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็ใกล้จะบานแล้วครับดอก นี่ครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ใกล้จะบานแล้วครับ ดอก นี่ครับ ใบเขาจะเป็นหยักๆใบใหญ่ๆให้ร่มเงาดีครับเพื่อนๆ แล้วอีกอย่างครับ ดอกเขามีกลิ่นหอมครับ แล้วเขาบานแล้วมันจะมีกลิ่นหอมนะครับ นะครับ ลักษณะใบเขาจะเป็นแบบนี้ มาดูลักษณะต้นมาครับเพื่อน นี่ครับ ดูต้นเขาครับ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆขยายพันธุ์ก็จะใช้เมล็ดกับ กิ่งตอนเป็นหลักนะครับ อันนี้คือต้นส้านชวานะครับเพื่อนเพื่อน สวยงามครับ มีปลูกบ้านไว้ดีครับเพื่อนๆกลิ่นหอมนะครับ ดอกเขามีกลิ่นหอมครับ แล้วก็เป็นไม้ให้ร่มเงา เป็นไม้ยืนต้นนะครับ สูงได้ สามถึงสี่ ห้า เมตรเลยนะเพื่อนๆนี่ครับต้นนี้ครับสวยครับ นี่ครับกำลังออก เราจะออกดอกอีกนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆสวยครับ ถ้าบ้านใครมีพื้นที่นะครับ แนะนำให้ปลูกครับ ให้ร่มเงาดีครับ ต้นไม้ชนิดนี้นะครับ นะครับ สวยงามครับเพื่อนๆมีอะไร จะถามก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ ถ้าผมตอบได้ผมก็จะตอบนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มาแนะนำเพื่อนๆเท่านี้ครับ สวัสดีครับ